สวัสดีครับ พบกับ INSEE Insight และทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัว INSEE นะครับ วันนี้ผมมีคุณเอกครับ คุณจิรัฎฐ์ สิริเฉลิมพงศ์เป็น General Manager ของ INSEE Super Block นะฮะมาร่วมรายการนะครับเเมื่อตอนเราเริ่มทำรายการเรื่องราวที่น่าสนใจของปูนอินทรีเราเนี่ยนะครับของครอบครัวอินทรีเราเนี่ยตอนเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยหลายท่านจะคุ้นเคยกับเอกในเรื่องของบ้านอยู่สบาย
ครับพี่ ครับผม ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นงานท้าทายใหม่ละนะครับที่จะต้องมาทำเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับผม
super block
ใช่ครับ
นะฮะนะนี่ถ้าเผื่อท่านผู้ชมสังเกตเดี๋ยวดูที่ชุดเขาเอกเนี่ยนะครับเนี่ยฮะมีตราตัว S เนี่ยเหมือนซุปเปอร์แมน
ครับ
นะครับชุดทำงานเขาเนี่ยจะเป็นเสื้อยืดแนบเนื้อตัว S ใหญ่
ไม่ขนาดนั้นพี่
แล้วก็เอากางเกงชั้นในไว้ข้างนอก
ไม่ขนาดนั้นครับพี่
โอ้ โอ้ไม่ไม่ขนาดนั้นเลยนะอ๋อนึกว่าขนาดนั้นนะฮะเอาครับเดี๋ยวเข้าเรื่องกันดีกว่าท่านผู้ชมบอกเดี๋ยวจะไร้สาระไปนะฮะเรามาทำความรู้จักกับเรื่องของ
ไม่ขนาดนั้น
INSEE Super Block กันเลยดีกว่านะครับมีสไลด์มาด้วยใช่ไหมฮะอ่านะฮะงั้นนี่นะฮะแล้วผมขอไปต่อไปเลยนะครับปุ๊บ
ครับผม ครับผมใช่ครับพี่
มันคือ
อิฐมวลเบาฮะ lightweight block ก็คืออิฐมวลเบาครับ
อ๋อมันคืออิฐมวลเบา
ครับ
อ๋อเรียก super block
ใช่ครับ Super Block เป็นยี่ห้อมันนะครับ
อืม ครับ
ก็คือเราไปซื้อ
ครับ
ตัวสินทรัพย์ของบริษัท Super Block ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
เออ
นะครับแต่ตัวบริษัทเขาก็ยังอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แต่เดี๋ยวก็เอาธุรกิจอื่นไปเสียบส่วน asset ทั้งหมดที่เป็นโรงงานผลิตเนี่ยมาเป็นของเราแล้วโดยเราตั้งบริษัทใหม่ชื่อ
เออ อ๋อ
INSEE Super Block
ครับผมมันก็คือ
นะครับ
lightweight block นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
lightweight block นี่นะฮะเอาครับงั้นเรามาคุยกันคุณสมบัติของมันเลยดีกว่านะครับ
ครับผม
lightweight block นี่เป็นยังไงครับ
ข้อแรกเลยมันง่ายมันง่ายเพราะอะไรเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมีคุณสมบัติความเบาเพราะฉะนั้นการขนย้ายการอะไรเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะนะครับแล้วถ้าพี่นึกถึงตึกสูงๆนะฮะถ้าเราใช้วัตถุดิบที่มันมีความเบาขึ้นเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ ฮะ ครับ
มันก็ทำให้ตัวโครงสร้างต่างๆมัน
ครับ มันก็รับน้ำหนักน้อยลง
น้อยลงนะครับ ใช่ครับ
รับน้ำหนักน้อยลงนะฮะการคำนวณน้ำหนักกระจายน้ำหนักเฉลี่ยน้ำหนักอะไรก็ดีขึ้นนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ต้นทุนก็น้อยลงด้วย
ครับผมครับแต่ว่าเอ่อเอ่อมันมันมันค่อนข้างจะสะดวกนะในเรื่องนี้นะครับ
นะครับ ครับ
คือคือทำให้งานก่อสร้างนี่ง่ายขึ้นอันนี้ก่อน
ใช่ครับง่ายขึ้นเยอะ
make construction easier นะครับต่อมาก็คือ
ใช่ครับ
เชิญครับดู
เร็วขึ้น
เร็วขึ้นในแง่
เนื่องจากมันเบา มันทำงานได้เร็วแล้วดูตัวก้อนมันนะครับ มันก้อนใหญ่กว่าอิฐมอญกว่าคอนกรีตบล็อก เพราะฉะนั้นมันทำงานได้เร็วขึ้นเยอะเลย
ครับผม
นะครับ ในในโลกที่
ใน อ่า
พี่หาคนงานยากๆอยู่เนี่ยมันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับ
ครับนะฮะในในทุกในโลกทุกวันนี้เลยครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้หาคนงานยากจริงๆนะ
ใช่ค่าแรงแพงขึ้นก็ไม่ได้ว่าหาคนงานได้ง่ายขึ้นค่าแรงแพงขึ้นแต่คนงานหายากขึ้นด้วย
ไม่ใช่ครับ ก็เขากลับไปทำงานในพื้นที่เขาไงครับถูกไหมครับก็ในเมื่อมันเท่ากันหมดเขาจะอยู่ทำไมล่ะฮะ
กลับบ้านละใช่ครับพี่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไกลลูกไกลเมียไกลบ้านใช่ไหมฮะเขาก็กลับไปทำงานในท้องที่เขา
ครับ ใช่ ครับ
สบายด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นพี่เห็นว่าตอนนี้พวก developer รายใหญ่
ฮะ ฮะฮะ
พวก contractor รายใหญ่เนี่ยก็หันมาใช้ lightweight block กันนะครับแก้ปัญหาได้
อืมนี่เลยนะครับก็ทำให้ให้เร็วขึ้นด้วยในหนึ่งพื้นที่เนี่ยนะฮะพอเราเอาเจ้าอิฐมวลเบาเข้าไปเนี่ยมันก็มันก็เอ่อเต็มพื้นที่เร็วกว่า
ใช่ครับ ครับ เพราะหน้าตัดมัน ยี่สิบคูณหกสิบเซนนะครับพี่คิดดูพี่ใช่ครับใหญ่ใหญ่กว่าอิฐมอญเยอะเลย
มันหนากว่ามันหนากว่ามากเลย ถูกไหมครับนะฮะ อ่าตกลง easier แล้วนะครับ faster แล้วนะครับแล้วก็
faster
better
มันดีกว่ายังไง เพราะว่าตัวมันเองมีคุณสมบัติของความเป็นฉนวน
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีคุณสมบัติของการ
อืม
กันไฟด้วย
นั่น
นะครับ เพราะฉะนั้นตึกไอ้พวกตึกสูงๆเนี่ยที่มันมีกฎหมายเกี่ยวกับวัตถุต้องใช้วัตถุที่กันไฟใช่ตัวนี้จะเยี่ยมเลยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ตัว
นั่น วัสดุกันไฟ ว้าว
super block ของเราเนี่ย INSEE Super Block เราเนี่ย
ครับ
เราเป็นคุณภาพเกรด จี สี่ คือในตลาดส่วนใหญ่จะเป็น จี สอง ซึ่ง จี สอง เนี่ยมันจะทนไฟได้สัก สองถึงสาม ชั่วโมง
ฮะ
ของเรานี่ได้ สี่ ชั่วโมงขึ้นไป
โอ้โหเป็นเท่าตัวเลย
นะครับ ใช่ครับพี่
โอ้โห นี่ จี สี่ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ดีกว่าด้วย better นะครับอ่ะดูอันนี้หน่อยครับ
ครับ ใช่ ส่วนนี้ ให้ดูว่าทำไมเราถึงสนใจ
Lightweight Block Industry ครับ
เนื่องจากว่า ตลาดในช่วง
has a high
สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะตลาดอิฐมวลเบามันโตมากๆเลยโตสองตัวเลขคือ
growth อ่าฮะ เออ
สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาตลอดนะครับ
ครับ
แล้วถ้าดูไอ้ตัวขวามือเนี่ยฮะไอ้ตลาดเขาเรียกอะไรตลาดผนังทั้งหมดเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยมันตกสัก
ครับ อ่า
สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ตารางเมตร
ครับ
แต่อิฐมวลเบาที่สีส้มๆเนี่ยมันเพิ่งกินเข้าไป ยี่สิบ กว่าตารางเมตรนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่มันจะ
โอ้มัน ขยายได้เยอะ
โตเยอะใช่ครับพี่
ขยายได้อีกเยอะมากนะครับนะพี่วิก็ใช้อิฐมวลเบาตอนสร้างบ้านหลังเนี้ยเมื่อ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 หกปีก่อน
ครับ อ่า แสดงว่าพี่เป็นรุ่นบุกเบิกคือเมื่อเมื่อสักหกปีก่อนเนี่ยคนหลายๆคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าคุณสมบัติมันดีจริงไหม
นะครับ ฮะ ครับ ครับ
นะครับแต่ตอนนี้ทุกคนยอมรับแล้วว่ามันดีจริงๆ
ครับ แหมก็ตอนที่สร้างบ้านตอนที่สร้างบ้านเนี่ยเอ่อคอนบูดมีให้เลือกอยู่สามแบบ
นะครับ ครับ โอเค
อืมใช่ไหมฮะแล้วก็แล้วก็แล้วก็
ครับ
mortar ก็รู้สึกจะมีพัดแบบเดียวถุงสีฟ้ามั้งถ้าจำไม่ผิดอ่าเพื่อใช้อิฐมวลเบาไง
อ่าครับพี่ ใช่ครับ
มีเท่านั้นแหละครับ
ใช่ครับตอนนี้เรามาเสริมกันแล้วนะครับ
<laughs> นี่แหละครับนี่แหละนะฮะอ่ะดูดูดูภาพรวมกันต่อไปนะครับใช่ครับ
อ่าที่เมื่อกี้พี่ยุ้ยพูดเลยว่าทำไมเราถึงเข้าไปในธุรกิจนี้ส่วนหนึ่งก็คือ
อ่า ฮะ ครับ
อ่าตัวนี้มันใช้ cement แต่ว่ามันรักษาโลกนะครับเพราะมันใช้
ครับ
cement น้อยลงถึงแม้เราจะขาย
ครับ
cement เราก็ไม่ได้คิดว่าต้องตะบี้ตะบันใช้ cement นะครับ
ครับครับ
ในส่วนที่สองอย่างที่พี่ยุ้ยบอกแล้วเรามี mortar มานานแล้ว
อ่านั่นไงสีฟ้าจริงๆด้วย <laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหมครับซึ่งตัวนี้มันก็จะไปเสริมความแข็งแกร่งให้
อ่าฮะ
dealer sub dealer เราเนี่ย
อ่า อ่า
มีความสามารถในการแข่งขันเยอะขึ้นจากเดิมเขาใช้ mortar แล้วต้องไปซื้ออิฐมวลเบาชาวบ้านชาวช่องไม่ต้องแล้วเรามีครบเลยนะครับ
อ่าฮะ เออแสดงว่าสมัยตอนตอนที่พี่ยุ้ยสร้างมันตัวอิฐมวลเบาของพี่ยุ้ยยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ของปูนอินทรีงอย
ไปใช้ของคนอื่นอยู่นั่นนะสิครับ ต่อไปนี้พี่จะทุบใหม่ไหมนะฮะ
เอ้ยเชอะอื้อหือครับ แหมสุดยอดเลยนะสมแล้วที่เขาเป็น จี เอ็ม ครับเขาเริ่มขายของผมแล้วครับ <laughs> นะฮะเอาต่อครับต่อครับ
คุณสมบัติอันหนึ่งที่เมื่อกี้เรียนไปครับมันเป็นไอตัวอิฐมวลเบาเนี่ยมันได้มาตรฐาน
ครับ
แอล อี อี ดี พี่สามารถเอาไปเคลมเป็น
ครับ อืม
แอล อี อี ดี มันคือไปเคลมคาร์บอนเครดิตได้
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นก็
ฮะ
ก็เป็นให้รู้ว่าเป็นเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของ
ฮะ
Green Product นะครับ
ครับ
และส่วนตรงขวาที่ผมบอกไปว่าตอนนี้มันมีพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการอาคารสูงนะฮะโดยบริเวณหน้าลิฟต์ล็อบบี้อะไรต่างๆมันต้องใช้วัสดุทนไฟซึ่งตัวอิฐมวลเบานี้ตอบโจทย์ตรงนั้นได้เลยโดยเฉพาะ
ฮะ ครับ ครับ ฮะ ตอบโจทย์
INSEE Super Block เราเป็น จี สี่ นะครับทนไฟได้นานกว่าชาวบ้านชาวช่องก็ด้วย
อืม ครับผมครับนะฮะก็ตอนนี้ไอ้เจ้าทางซ้ายมือเนี่ย แอล ดับเบิลยู อี ดี เนี่ยนะฮะ LEED เนี่ยมันก็ตอนนี้เขาก็แสวงหากันอยู่นะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
นะเพราะว่ามันสามารถที่จะเอาไปพูดได้ด้วยว่าเฮ้ยฉันเนี่ย Green Building ตัวจริงอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่แล้วมันไปเคลมคาร์บอนเครดิตเป็นเงินเป็นทองกลับมาได้อีกใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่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 ในแง่ของคาร์บอนเครดิตด้วย
ครับผม
นะฮะนั้นบ้านบ้านเราชักเริ่มมีหลายตึกแล้วนะครับที่ที่ได้อันนี้แล้วก็ประเภทว่าคุยระดับโลกได้เลยนะ
ใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสัญลักษณ์เนี่ยนะครับ แอล อี อี ดี เนี่ย LEED เนี่ยนะครับผมนะฮะพอดีรายการเราค่อนข้างจะนำเสนอเรื่องนี้เยอะเพราะฉะนั้นค่อนข้างแน่ใจว่าท่านผู้ชมรายการนี้เนี่ยจะคุ้นกับตรานี้สัญลักษณ์นี้แล้วก็เผลอๆอาจจะคุ้นกับเรื่องนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นที่เราเราคุยถึงเลยนะฮะอาจารย์สิงห์อินทรชูโตนี่ก็พูดถึงเรื่องนี้กับเราเยอะนะฮะแล้วก็ยังมีแขกรับเชิญท่านอื่น
ครับ ครับผม ครับ
นะฮะอาจารย์ดรบัณฑิตจุลาสายก็พูดถึงเรื่องนี้นะโหเยอะเยอะเรื่องเรื่องเรื่องอันนี้นะครับอ่ะ
ครับ เพราะ insee เราใจสีเขียวพี่
แต่ใช่เราแหมลืมได้ไง Green Heart นะ Green Heart นะฮะอ่ะดูสไลด์ต่อไปนะครับอ่ะมาดูกันครับนี่คือ
ใช่ครับ อันนี้จะให้เห็นว่าอิฐมวลเบาจริงๆมันมีเทคโนโลยีสองอย่างนะครับ
ครับ
เราเรียกว่า เอ เอ ซี กับ ซี แอล ซี เอเอ
ครับ
ซี คือไอ้ก้อนขาวๆทางทางซ้ายมือนะครับแล้วก็ไอ้ก้อนทางขวานี่คือ
ทางซ้ายมือก่อนครับ
ซี แอล ซีจะเห็นว่าอย่างของเราเนี่ยจะเป็น
ครับ
เอ เอ ซี ซึ่งหมายถึงว่ามันเป็นอิฐมวลเบาที่จะต้องผ่านเตาอบให้มันแห้ง เพราะฉะนั้นมันจะมีคุณสมบัติของความแข็งแกร่งและก็เรื่องเรื่องคุณสมบัติพวกฟองอากาศต่างๆรวมทั้งน้ำหนักที่เบาในขณะที่
อืม ฮะ ฮะ
ซี แอล ซี ทางขวาเนี่ยมันเป็น
ชื้น
มันเป็นการตากแดด
อ่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความชื้นค้างอยู่เยอะมันยังหนักยังอะไรอยู่แล้วก็
ครับครับ ยังมีอยู่ยังมีอยู่ฮะ ดูสีอ่ะดูสี
ใช่ครับแล้วก็ความสวยงามมันจะไม่ได้
ครับ ครับผมครับคือถ้ามันอบมาเนี่ยมันมันขาวเลย
นะครับ ครับ
อบมาคือมันมันความร้อนมันหายไปแล้ว
ใช่น้ำหนักความชื้นอะไรหายไปเยอะเลยครับผม
ครับ ครับครับก็ที่ที่มามากองกองอยู่ที่บ้านผมตอนก่อสร้างขึ้นไปเนี่ยก็สีออกค่อนข้างไปทางขาว
ครับผม
นะฮะมากมากกว่าทางขวามือออกค่อนมาทางซ้ายมากกว่า
ครับผม ครับทั้งทั้งขวามือเนี่ยจริงๆมันจะเป็นตลาดที่ที่ถ้าเป็น developer ใหญ่ๆก็จะไม่ใช้กันนะครับพวก contractor developer ใหญ่จะใช้ตัว
อืม อืม
พี เอ็น เอ เอ ซี
ครับผมครับคือ
นะครับ
เอ เอ ซี นะฮะนี่นี่นะครับให้ความรู้ไปด้วยในตัวโอ้โหนี่อะไรเนี่ย
ครับผม อ๋อ อันนี้อาจจะวิชาการนิดนึงเพื่อให้ดูว่าคุณสมบัติที่ต่างกันของ
เอาเอาเอา อืม
ซี แอลซีกับ
ครับ
เอ เอ ซี ถ้าดูเรื่องความหนาแน่นก็จะเห็นเลยว่าต่างกันมากนะครับรวมทั้งคุณสมบัติอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการรับแรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องสีเรื่องคุณสมบัติต่างๆเห็นว่า เอ เอ ซี เนี่ย เป็นเป็นอิฐมวลเบาที่มีคุณภาพสูงกว่านะครับแล้วก็
อืม ครับ
ถ้าในตลาดเราเรามองสอง สองอันนี้เป็นคนละตลาดกัน
ครับ
เอ เอ ซี จะเป็นตลาดที่เป็นพรีเมียมนะครับไม่ว่าที่ผมเรียนไปว่า
ครับ
developer contractor รายใหญ่เขาจะไม่ใช้ ซี แอล ซี กันนะครับ
ครับ
ซี แอล
ฮะ
ซี อาจจะเป็นตลาดต่างจังหวัด
ครับผม
เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมจะเป็นแบบนั้นนะฮะก็ก็เห็นเป็นความแตกต่างกันอยู่มากพอสมควรนะครับอันนี้อาจจะวิชาการหน่อยไม่เป็นไรเราข้ามไปนิดนึงโอ้โหนี่ยิ่งหนักเลย
อันนี้หนักอื่นแต่ไม่เป็นไรแต่อันนี้อยากอยากให้ดูตัวหลักๆเลยว่า
โอ้โหจี ทู กับจี โฟร์ นะฮะ ฮะ ครับ
เราเทียบตั้งแต่ขวาสุดจะเป็นอิฐอิฐมอญธรรมดานะครับแล้วมาเป็นคอนกรีตบล็อกแล้วก็มาเทียบกับอิฐมวลเบาที่เป็นจีสอง
ครับ
แล้วก็ตัวเราเองที่เป็นอิฐมวลเบา
ครับ
จี สี่
อืม
จะเห็นว่าไอ้ไอ้เรื่องแรกที่ผมบอกไปว่าเรื่องทนความร้อนเนี่ย
ครับ
เรากันได้ตั้ง สี่ ชั่วโมงในขณะที่ จี สอง ในตลาดเนี่ยเขากันกันได้แค่ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงนะครับ
อืม
ในส่วนเรื่องของอีกอันหนึ่งก็เรื่องการเสียงด้วยก็จะเห็นว่า
ครับ
จี สี่ เนี่ยทนรับเดซิเบลได้สูงกว่า
ฮะ
นะครับคุณสมบัติหลักๆไอ้ตัวกันความร้อนอีกเราก็
ฮะ
absorb ความร้อนได้ดีนั่นทำให้ถ้าเราใช้อิฐมวลเบา จี สี่ เนี่ยบ้านจะเย็นกว่า
ครับ
นะครับจะเห็นว่าทุกคุณสมบัติมันดีกว่าหมดเลยเพราะฉะนั้นจะไปใช้อิฐมวลเบายี่ห้ออื่นไปทำไมล่ะครับ
อืม <laughs> นี่นี่นะ
นะครับเพราะมีเราเจ้าเดียวที่ทำ จี สี่ ทุกก้อนนะครับ
<laughs> หรือว่าจะใช้อิฐมอญก็ดูกระไรอยู่เนาะ
ก็ไม่คุ้มแล้วมั้งฮะไปเสียค่าแรงปวดหัวอีกฮะเมื่อไหร่จะเสร็จก็ไม่รู้ใช่ครับ
โอ้ไม่ผม เออ แล้วก็หนักด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของขนาดเรื่องของความชื้นบางทีก็
ใช่ครับ
จะไม่ได้อยู่นะฮะแต่บางทีแบบบางทีผมก็นึกๆอยู่เหมือนกันนะอิฐมอญอืม
ใช่ครับ
มันจับจับดูบางทีเวลาเข้ามามันน่าจะมีความชื้นปนๆอยู่ไหมนะฮะเอ๊ะถ้ามันมีมันก็น่าจะทนไฟได้ดีหน่อยนะปรากฏว่ามันทนไฟได้ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่เองนะครึ่งชั่วโมง
ยังมีอยู่ ใช่ครับมันคนละแบบกันใช่ครับ
นะฮะ ก็
ไอตัวไอตัวอิฐมวลเบาส่วนหนึ่งที่มันทนเพราะว่ามันเป็นฟองอากาศเป็นฉนวนด้วย
ไปละ อืม อ่าที่ที่อยู่ข้างในไงที่ที่อยู่ข้างในไงนะ
นะครับ กันความร้อนด้วยใช่ครับผมใช่ครับ
ในตัว texture ของมันหรือตัวเนื้อของมันนะนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับอ่ะเอ่ออันนี้ก็เป็นอีกอีกสไลด์หนึ่งอ่ะดูดูอีกสักอันหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอันอ๋อนี่นี่คือเข้าไปในโรงงานละ
อันนี้คือตัวเตาอบที่ที่บอกไปว่าถ้าเป็น ซี แอล ซี เนี่ยมันจะไม่ผ่านเตาอบของเราจะผ่านเตาอบตัวนี้ซึ่งมันจะเป็นขั้นตอนหนึ่งที่ไปอบอยู่นี้ถึง
ฮะ
สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
เพื่อให้มันความชื้นหายไปหมดเลย
ครับ
อันนี้เหมือนเหมือนขนมปังอะครับพี่เอาขนมปังพอฟูปุ๊บก็เข้าเตาอบเพื่อให้มันกลายเป็นขนมปังนะครับอันนี้เป็นตัวตัว
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม ฮะ
สำคัญตัวหนึ่งเลย
นี่นี่เลยแล้วก็แล้วก็มันก็เลยทำให้เอ่อเขาเรียกเนื้อเนื้อของเราเนี่ยนอกจากจะมีความคงทนคือไม่มีความชื้นอยู่แล้วเอ่อทนไฟแล้วด้วยนะครับเอ่อก็ก็มีประสิทธิภาพตรงไอ้ไอ้อย่างที่บอกเอ่อเรื่องของฟองอากาศมันเนี่ยนะฮะเอ่อก็ทำให้น้ำหนักเบาขึ้นด้วยนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ และของเราเป็นเทคโนโลยีเยอรมัน
ฮะ นั่น
นะครับ
อืม
ก็ถ้าถ้าพูดถึงอิฐมวลเบาเนี่ยมันมีเทคโนโลยีของจีนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ของเราเป็นเทคโนโลยีเยอรมันซึ่งถือว่าเป็นผู้นำในในตลาดโลกนะครับสำหรับ
ครับครับ นี่เลย
สำหรับ
ฮะ
เทคโนโลยีในการผลิตตัวอิฐมวลเบาครับผม
ครับนะฮะเอาละครับนะท่านผู้ชมพอเริ่มต้นเอ่อเริ่มเริ่มเริ่มรู้จักกับอิฐมวลเบาพอสังเขปนะครับมีเรื่องเอ่อของ
ครับ
เอ ซี ซี เรื่องเอ่อ
ซี แอล ซี เอครับผม
ซี แอล ซี นะฮะเปรียบเทียบกันนะฮะแล้วก็เห็นพอพอเห็นตรงนี้ละนะฮะเดี๋ยวยังมีเรื่องของอิฐมวลเบานำเสนออีกพอสมควรนะครับตอนนี้ขอพักโฆษณาก่อนครับ
ถึงไหนแล้วครับ
สักครู่นะคะ
มีคนบอกว่าที่ อินทรี คอนกรีตเนี่ยส่งไวไวเพราะรถเราวิ่งทะลุมิติได้
จะถึงแล้วค่ะ
จะถึงแล้วเหรอครับ ไม่เห็นเห็นเลยครับ
สวัสดีครับ
แต่ความจริง เพราะเรามี tracking system ทำให้เราจัดส่งฉับไว ส่งได้ดังใจ เทไวทุกที่ต้อง INSEE
กลับมาชม INSEE Insight กันต่อนะครับ ผมอยู่กับคุณจิรัฎฐ์หรือคุณเอกนะครับ ซึ่งเป็น General Manager ของ INSEE Super Block
ครับ
นะครับ เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะไปพักโฆษณามีภาพให้ท่านเห็นนะฮะถึงเตาอบนะหรือเครื่องอบเนี่ยฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูอีกทีอะไรก็ได้นะครับ
ครับ
นี่นี่คือเครื่องที่ สำคัญมากสำหรับตัว Product ของเรานะครับนะนอกจากจะทำให้เราได้มาตรฐานคือเรียกว่าเป็น
ใช่ครับ
จี โฟร์
ครับผม
นะในเรื่องของการคงทนต่อต่อต่อไฟแล้วนะฮะเกิน
ครับ
สี่ ชั่วโมง
ครับผม
นะครับก็ยัง นำให้เกิดคุณสมบัติต่างๆ ความชื้นไม่มี
ครับ
นะครับแล้วก็น้ำหนักเบา
ใช่
นะฮะนี่นี่นี่คือคือตัวสำคัญ
ครับ
เตาอบเลยนะครับต้องพูดอย่างนั้นนะฮะผมมีอีกภาพหนึ่งไม่ทราบอันนี้คือภาพอะไรครับ
ใช่ครับ นี่เห็นว่าในรายการผลิตเนี่ยฮะคุณภาพมันจะออกมาเห็นไหมฮะทุกก้อนจะสม่ำเสมอขนาดมาตรฐานมันมีการตัดด้วยระบบเครื่องจักรอัตโนมัติทั้งหมดถ้าไปเทียบกับอิฐมอญคอนกรีตบล็อกมันก็จะมีความ
อืม อ๋อ
ขนาดที่ไม่เป๊ะนะฮะอันนี้จะเห็นว่าทุกก้อนเนี่ยตัดออกมาเป๊ะเลยนะครับ
ใช่ใช่ ฮะ อ๋อคล้ายๆอืมคล้ายๆเหมือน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 ผมเดินเข้าไปดูในโรงงานคอนวูดไง
เป็นเครื่องจักรอัตโนมัติทั้งหมดนะฮะ ครับผม ครับ
แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยถ้าเป็นเป็นไม้ชนิดเดียวกันเนี่ยมันเป๊ะหมดเลยเอามาทำงานอื่นยิ่งโดยเฉพาะมาประยุกต์ทำอะไรนี่จะง่ายมาก
เป๊ะเลยพี่ ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็ อีกคุณสมบัติหนึ่งของเราละนะครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าแปลกใจถ้าหากว่า
ใช่ครับ
เราจะบอกว่าก่อสร้างก็ก็ง่าย easier นะครับนะฮะแล้วก็
ครับ
faster แล้วก็ better นะฮะนี่นี่นี่คือคือคุณสมบัติของ
ใช่ครับ อิฐมวลเบา
อิฐมวลเบาของเรานะครับเอาละทีนี้คุยเรื่องนี้กันนิดนึงเอกครับอาจจะไม่มีภาพประกอบมากมายนักละนะครับ
ครับพี่ ครับ
ตอนนี้เนี่ย ต้อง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 ให้ท่านผู้ชมชัดเจนนิดหนึ่งคือพี่ยุ้ยมายกตัวอย่าง
ครับ
นะฮะ บ้านพี่ยุ้ยเองซึ่งซึ่งเราสร้างขึ้นไปเป็นเป็นเป็นตึกขึ้นไปเนี่ยนะครับดังนั้น
ครับพี่
ก็แน่นอนฮะมันเหมาะกับอิฐมวลเบา
ครับผม
ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะฮะเราเป็นทาวน์เฮาส์นะฮะหรือว่าเราเป็นอะไรอย่างอื่นเนี่ยมัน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 ใช้อิฐมวลเบาได้ไหม
ครับ ถ้าไปเห็นพวกเอ่อ developer รายหลักๆตอนนี้เขาใช้อิฐมวลเบาหมดแล้วล่ะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสองชั้นได้หมดเลยเนื่องจากว่าอย่างที่บอกเขามีปัญหาเรื่องแรงงานเพราะฉะนั้นทุกคนแห่มาใช้อิฐมวลเบาเพราะว่าหนึ่งใช้แรงงานน้อยลงทำงานได้เร็วขึ้น
อ๋อ อืม อืม นะ ครับ
ทำงานได้เร็วขึ้นบ้านขายได้เร็วขึ้นได้เงินเร็วขึ้น
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันเหมาะกับทั้งตึกสูงแล้วก็ทั้งทั้งบ้านเดี่ยวเลย
ได้หมดเลยได้หมดเลยนะครับคือคือตอนนี้กลายเป็นเอ่อผลิตภัณฑ์ที่ที่คนนิยมกันไปละ
นะครับ ได้หมดเลย ใช่ครับใช่ครับ
นะครับนะมันได้กับที่อยู่อาศัยแทบจะเรียกว่าทุกชนิดเลย
ได้หมดเลยฮะแล้วก็ตัวสินค้ามันเองมันไม่ได้มีแค่บล็อกอย่างอย่างที่ที่เราคุ้นเคยกันแล้ว
นะ อืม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 
มันมีตัวผลิตภัณฑ์พิเศษต่างๆอย่างเช่น
เช่น
developer บางเจ้าเนี่ยเขาให้เราทำไอ้ตัวทับหลัง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่ต้องมาก่อเอาไว้นู่นนี่ไม่ต้องเลยวางทับหลังเป็นท่อนได้เลยนะครับไซส์เราสามารถผลิตได้ตามที่ที่ทาง
อ่า
แต่ละเจ้ามี made to order ได้ด้วยนะครับ
อ๋ออย่างนั้นเลยอ๋อเปโตรโนได้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือไม่
ครับผม ใช่ครับ อย่างอย่างพูดพูดชื่อได้ไหม
อ่ะอ่ะได้อ่ะ
อย่างอย่างแสนสิริอย่างเงี้ยครับก็ใช้ทับหลังของเรานะครับ
ครับ ฮะ ว้าว
ครับเขาก็จะทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็งานเขาก็ถือว่าได้มาตรฐาน
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับ
ฮะฮะฮะโอ้โหเขายอดขายเขานี่เอ่อสถานสะเทือนวงการมากเลยนะครับ <laughs> ทีนี้ทีนี้ใครจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องเรื่องการเอ่อเรื่องเรื่องแวดวงอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะแสนสิรินี่เป็นตัวอย่าง
ครับ ใช่ครับ
ต้นเลยนะฮะนี่เลยอ๋อเขาเขาก็ใช้เอ่ออันนี้นะฮะ
ใช่ครับพี่ ใช่ ครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็รู้ว่าแสนสิริเป็นบ้านมาตรฐานสูงนะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งก็ใช้อิฐมวลเบาเพราะฉะนั้นคำถามที่พี่ยุ้ยถามว่ามันเหมาะกับอะไรก็ตอบได้หมดละแสนสิริเขามีทั้งแนวตั้งแนวนอนมีหมดนะครับ
ใช่ครับ ฮะ มันแทบ นะถูกไหมฮะใช้ใช้ได้กับทุกแบบหมดเลยนะครับทีนี้
ครับผม
การ หาซื้อ
ครับผม
โดยทั่วไปคือคือผมอันนี้อันนี้เนื่องจากว่าเป็นของใหม่มาเลยเนี่ยนะครับผมเองก็ยังไม่ไม่รู้มากนักว่าอันนี้คือเราต้องเจาะจงกับเฉพาะอินทรีย์ของเราหรือว่ามันมีตามร้านทั่วไปเราแค่บอกกับผู้รับเหมา
ครับผม ครับ ครับ
สเปคไปเลยว่าเฮ้ยบ้านผมผมจะใช้อิฐมวลเบานะแล้วผู้รับเหมาคุณก็ไปหามามันมันตอนนี้มันมันยังไงฮะเรื่อง
ครับ ตอนนี้หาซื้อได้ตาม
channel ของการจัดจำหน่าย
ตาม dealer sub dealer ร้านขายวัสดุก่อสร้างทั่วไปได้เลยฮะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติติดปัญหาอะไรหาไม่เจอหรือไงเนี่ยสามารถโทรมาสอบถามเราก็ได้พี่เรามี
อืม
call center กด หนึ่งเจ็ดสามสอง แล้วก็กดเจ็ด
อืม
จะเป็น call center ของ INSEE Super Rock เลยนะครับเพราะนั้นอยู่พื้นที่ไหนหาไม่เจอเนี่ยโทรเข้ามานะครับเดี๋ยวเราชี้จุดให้ครับผม
อ๋อฮะฮะ อืมครับ ครับผมครับแต่ว่าแต่ว่า
แต่จริงๆก็กระจายลงไปในตลาดแล้วครับพี่ครับผม
เอ่ออันนี้อันนี้นานแค่ไหนแล้วครับเอ่อที่ที่เริ่มกระจายไปแบบว่าพอหาซื้อได้โดยทั่วไปเนี่ยครับ
ครับจริงๆก็คือ Super Block ไม่ใช่บริษัทใหม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดิมเนี่ยเขาก็มีอยู่ในตลาดอยู่แล้ว
ครับ เขามีเขามีซี
ครับ
โอ ดี ของเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับพอคราวนี้เป็น
ครับผม
INSEE Super Block เมื่อวันที่หนึ่งมีนาเนี่ยเป็นของเราเต็มๆเนี่ยเราก็กระจายเข้าตาม
อ่ะ
dealer ของเราทั้งหมดพยายามกระจายเข้าไปให้เร็วที่สุดนะครับมันซึ่งจริงๆมันก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งแต่ว่า
อ๋อ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเอาง่ายๆเลยว่าถ้าเผื่อเอ่อ ผมเห็นร้านขายวัสดุก่อสร้างไหนก็ตามแต่ที่ขึ้นตราอินซีของเราไว้เนี่ยอาจจะทึกทัก
ครับ อินซี
assume มาไว้ก่อนได้เลยว่าร้านนี้มีอิฐมวลเบาของเราขาย
ครับ ครับ ครับ
นะครับคือมี INSEE Super Block ขาย
ถ้าไม่มีให้โทรมาแจ้งได้เลยฮะ
<laughs> แล้วเอกก็จะรีบจัดการส่งไป
ครับผม
นะฮะคือพูดง่ายว่าตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี้ยนะครับเอ่อเราได้กระจายอินซีซูเปอร์บล็อกของเราเนี่ยนะฮะไปค่อนข้างจะทั่วพอสมควร
ครับพี่ สินค้าครับผม ใช่ใช่ครับ
โดยเฉพาะกับร้านค้าวัสดุก่อสร้างที่ขายผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้จะมีแล้ว ดังนั้นไม่ใช่เรื่องยากที่จะหาซื้อแล้ว
ใช่ครับ หาไม่ยากแล้วฮะครับผม
นะครับ
ครับ
ในแง่ของ การซื้อมาแล้วอยากจะ ดี ไอ วาย คือ do it yourself เนี่ยนะครับมันมันมัน
ครับ
เอ่อมันจะต้องพิถีพิถันมากน้อยแค่ไหนยังไงตรงนี้เอ่อสมมติว่า
อ่า
สมมติว่าผมผมอยากจะแค่ต่อเติมอะไรเล็กๆออกไปสักนิดหนึ่งนะฮะเช่นเป็นต้นว่าผมอาจจะทำบ้านสองชั้นมาแล้ว
ครับ ครับ อืม
โอ้โหทำที่จอดรถซะใหญ่เชียว
ครับ
นะฮะกะว่าจะจอดสองคันแต่ปรากฏว่าจอดได้คันเดียวไอ้อีกช่องหนึ่งตรงนั้นเนี่ยแหมถ้าต่อแพนทรีห้องครัวออกมาสักนิดหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ผมล้อมแค่สามด้านเท่านั้นแหละนะฮะนะฮะเอ่ออย่างนี้เนี่ยแล้วผมใช้อิฐมวลเบาผมผมผมพอทำเองนะไม่เอก
อ่า ตอบอย่างนี้ได้ไหมพี่สมมุติถ้าพี่เป็นคนก่ออิฐมอญเป็นไอ้นี่ง่ายกว่า
อืม อ่า
แต่ถ้าถามผมเนี่ยผมก่ออิฐมอญไม่เป็นไอ้นี่ก็คงคงเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่ทำเออชอบงานพวกนี้อยู่แล้วผมว่าถ้าพี่เคยก่ออิฐมอญเคยก่อคอนกรีตบล็อกได้เนี่ยไอ้นี่หมูกว่าเยอะเลยใช่ไหมครับ
ว้าว ฮะ ฮะ อ๋อ ฮะฮะ ฮะฮะฮะ วางระนงระนาบอะไรโอ้ยอย่างอย่างอย่างนั้นถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นอาจจะอาจจะค่อนข้างง่ายเพราะว่าฮะ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับเพราะว่าก้อนมันใหญ่ด้วยพี่จากเดิมมอนอิฐมอญพี่ต้องแบบ
ฮะ ใช่ใช่ใช่
ตั้งอะไรก็เรียกวางเฟี้ยมวางอะไรอันนี้
ใช่ใช่นะฮะเอ่อคนที่ที่จะต่อเติมอะไรเองเหล่านี้เนี่ยเอ่อถ้ากับอิฐมวลเอ่อก็เรียกโทษกับอิฐมอญเนี่ยนะฮะ
ง่ายกว่าเยอะครับ ครับ ครับ
ส่วนใหญ่แล้วทำเป็นกันทั้งนั้นครับนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเกิดง่ายกว่าการทำด้วยอิฐมอญเนี่ยผมว่า
ใช่ไหมครับ ใช่
ดี ไอ วาย ได้แน่
เร็วกว่าด้วยนะครับ
<laughs> นะฮะเอาครับเดี๋ยวพักโฆษณาอีกทีครับแล้วก็มาคุยกับคุณเอกต่อช่วงท้ายครับสักครู่ครับ
ถึงไหนแล้วครับ
สักครู่นะคะ
มีคนบอกว่าที่ อินซี คอนกรีตเนี่ยส่งไวไวเพราะรถเราวิ่งทะลุมิติได้
จะถึงแล้วค่ะ
จะถึงแล้วเหรอครับ ไม่เห็นเห็นเลยครับ
สวัสดีครับ
แต่ความจริงเพราะเรามี tracking system ทำให้เราจัดส่งฉับไว ส่งได้ดังใจเทไวทุกที่ต้องอินซี
Somewhere over the rainbow, way up high, there is a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, bluebird fly,
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆมีต้นไม้เสมอ
and the dreams that you dare to
เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้
be really come true.
ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ คอนวูด
ครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ INSEE Insight ในวันนี้นะครับ อยู่กับคุณเอกจิรัฎฐ์สิริเฉลิมพงศ์นะครับ เป็น General Manager ของ INSEE Super Block นะครับ ก็พูดถึงคุณสมบัติอะไรกันมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะ ก็สรุปตรงนี้เอกครับ สนนราคาต่อหนึ่งก้อนนะฮะ คุณสมบัติค่อนข้างจะเหลือเฟือแบบนี้เราคงต้องราคาสูงกว่าคนอื่นหน่อย
ครับ ครับก็จริงๆมันมีหลายขนาดนะฮะแต่ว่าขนาดมาตรฐานทั่วไปที่ขายเยอะในตลาดคือหนาเจ็ดเซนกับเจ็ดเซนครึ่ง
ครับ อ่า อ่า
ก้อนหนึ่งก็ตกอยู่สักยี่สิบ ยี่สิบนิดๆนะครับ
อ่า ยี่สิบกว่าบาท
ครับแต่อย่าตกใจฮะก้อนหนึ่งมันอาจจะดูเหมือนแพงแต่ว่าถ้าเกิดเราเทียบเป็นต่อตารางเมตรแล้วเนี่ยเทียบกับอิฐมอญเทียบกับอิฐคอนกรีตบล็อกแล้วเนี่ยมันถูกกว่าถูกกว่าเพราะอะไรเพราะว่าพี่ทำงานได้เร็วค่าแรงถูกลงแล้วก็ตัวไอตัวชั้นก่อ
ครับ ฮะ ฮะ ครับ ใช่ ความความหนา
พี่ก็น้อยชั้นก่อจะน้อยลงใช่ไหมถ้าไปเทียบกับอิฐมอญพี่ก่อไม่รู้กี่ชั้นเลย
ถูกต้องถูกต้องครับครับ ใช่ใช่
นะครับ
ใช่
ดูต่อก้อนเหมือนราคาสูงแต่ถ้าต่อตารางเมตรแล้วถูกกว่ากัน
ครับ คือเนื่องจากว่าก้อนมันใหญ่กว่านะในใน
ครับผม
ในพื้นที่ที่เราจะต้องใช้ ไอ้อันนี้เขาก็ค่อนข้างจะ คือ คือวางไม่กี่ก้อนมันก็จะจะเต็มตรงพื้นที่นั้นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ กลัวเดี๋ยวตกใจว่าทำไมก้อนหนึ่งมันแพงมันไม่แพงครับผม
<laughs> สนนราคาก็คือราวๆนี้ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
เอ่อ ทีนี้อย่างนี้ฮะ ท่านผู้ชมที่อาจจะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
ครับผม
นะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตอนนี้ต้อง ต้องเรียนตามตรงว่าเราก็เพิ่งเริ่ม
ครับ
นะกระจายออกไปเมื่อมีนาคม
ครับผม
ที่ผ่านมานี้เองดังนั้นตอนนี้ถ้าหากว่าอยากจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมคงมีอย่างเดียวคือ
ใช่
หนึ่งเจ็ดสามสอง
หนึ่งครับกดเจ็ด
ใช่ไหมฮะหนึ่งเจ็ดสามสองกดเจ็ดเท่านั้นเอง
ครับผม
เอ่อ เอ่อ ตอนนี้ก็ถึงจะสามารถ
ครับ
ให้ข้อมูลต่างๆได้
ครับแต่อีกสักพักหนึ่งเราคงมีช่องทางอื่นๆเพิ่มไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรืออะไรแต่ขอเวลานิดหนึ่งนะครับ
นะฮะ ครับครับ ตอนนี้ ตอนนี้คงต้องอย่างนี้ก่อน
ครับผม ครับผม
นะฮะ นะ ก็ตกลงสนนราคาก็บอกไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ก็ไม่น่าจะยากอะไรสำหรับการที่ถ้าเผื่อท่านผู้ชมจะเริ่มสเปค
ครับผม
นะฮะ ว่าเอาละ จะใช้อิฐมวลเบา
ครับผม
นะฮะ ก็บอกกับผู้รับเหมานะฮะ
ครับ
ได้มาแล้ว เอ่อ ตัวที่เราจะใช้เนี่ยนะครับ ตัวที่เราจะก่ออิฐมวลเบา
ครับ
ก็คงจะต้องขออนุญาตให้ใช้ INSEE Mortar ของเรา นะก็จะมีปูน
ใช่ครับ
mortar นะครับ สำหรับที่จะก่ออิฐ
แล้วก็
นะแล้วเมื่อก่ออิฐเสร็จเรียบร้อยขึ้นมาสวยแล้ว
ครับผม
ก็จะมี mortar อีกชนิดหนึ่ง
มอต้าสำหรับฉาบด้วย
สำหรับฉาบ
ครับผม
นะฮะ ให้เรียบ
ครับ
ความเรียบที่ท่านเลือกได้
คลิกเลย
ว่าอยากจะให้เนียนขนาดไหน
ครับ
มันจะมีแบบเนียนแบบชนิดที่
ครับ
เรียกว่า ผิวสาวๆเลยนะ เวอร์ไหม
<laughs>
เวอร์ไปหน่อยนะ <laughs> นะ แต่ว่ามันแต่แต่แต่เนียนได้อย่างนั้นจริงๆนะ
แต่มันเนียนนะมันเนียนจริงฮะครับผมครับผม
มันเนียนอย่างนั้นจริงๆนะ เพราะว่าแต่ละชนิดเนี่ยก็เคยไปไปลองลองดูแล้วครับผสมเสร็จแล้วก็ลองดู
ใช่
โอ้โห บางอันนี่
ครับ
พอฉาบไปแล้วนะ
ครับ
สุดยอดเลย งานเนี้ยบอะนะ
ครับ แต่ต้องต้องย้ำนะครับต้องเป็นของ mortar ที่ใช้กับอิฐมวลเบาไม่งั้นมันจะเรื่องถ้าไปใช้มอเอ่อที่ใช้สำหรับอิฐธรรมดาเนี่ยมันจะฉาบกันไม่ติด
อ๋อแน่นอนสิครับแน่นอนสิครับนะฮะก็เมื่อเมื่อท่านคิดจะใช้อิฐมวลเบาแล้วใช้
นะครับ
INSEE Super Block แล้ว
ครับ
นะฮะก็คงจะต้องให้ควบคู่กันไป
ครับผม
กับ mortar
ครับ
ของเรา
ครับผม
นะครับ จะเป็นแบบนั้นนะฮะก็จำง่ายๆแบบที่ผมบอกสีฟ้าออกประมาณสีฟ้านะเออนะฮะแต่ว่าเอาเถอะยังไงก็ตามแต่นะครับเอ่อหนึ่งเจ็ดสามสอง
อ่าใช่ครับใช่ครับ กดเจ็ดครับพี่
กดเจ็ดนั่นแหละครับ จะได้ทุกคำตอบที่ท่านอยากรู้เกี่ยวกับ INSEE Super Block
ครับผม
นะครับเอาละครับวันนี้คุณเอกนะเนี่ยเนี่ยนะฮะคุณเอกจิรัฎฐ์สิริเฉลิมพงศ์ จี เอ็ม ของ INSEE Super Block และผมโอวาทลาท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ